Hello. Good morning, Thailand magicians. I'm Dr. Tino Hosina. I would like to present the Miller Award 2012. น้าหลิบก็ได้เห็น นิตยสาร Magic Magic ที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับ เห็นข่าวพาดหัว นะครับ นักมายากลไทยคนแรกที่ได้รับรางวัล Miller Award จากดร.ทิโนโฮซินา แหมน่าปลื้มใจจริงๆครับสำหรับรางวัลนี้ จะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูกัน เผยโฉมผู้โชคดี รางวัล Miller Award ปี 2012 ได้แก่มิสเตอร์เอ มิสเตอร์เอ นักมายากลคนแรกของโลกชาวไทยที่ได้รับรางวัลนี้ มิสเตอร์เอเผยกับน้าหลิบว่าตัวเองได้ส่งผลงานการแสดงชุด The Mask หน้ากากเทวดาไปยังประธานสมาคมโลก ทางสหรัฐอเมริกาเห็นแล้วก็อึ้งกับการแสดงชุดนี้ นั่นก็คือที่มาของการได้รับรางวัล ทีนี้เราไปสัมภาษณ์ ดร.ทิโนโฮซินาครับว่า มีเหตุผลเช่นไร Well, I would like to say thank you ท่านดร.ครับพูดภาษาไทยก็ได้ มันจะดีเหรอคุณน้าหลิบพูดภาษาไทยไม่เป็นไรครับพูดได้เลยก็ได้นะ ไอคิดว่ามิสเตอร์เอสมควรที่จะได้รับที่สุด เพราะว่าทางบอร์ดของเราพิจารณาแล้วสุดยอดจริงๆชุดหน้ากากเทวดามันสอดคล้องกับภาพยนตร์ของฮอลลีวูดมันตรงคอนเซ็ปต์กับคนที่สามารถเอามาเชื่อมโยงกับมายากลได้ แต่โดยเฉพาะบอร์ดของเราบอร์ดของเรามีกี่คน I ก็จำไม่ได้ แต่ I ก็ขอแสดงความยินดีกับมิสเตอร์เอ ช่วงท้ายนี้น่าคิดครับเราไปฟังคำคมจากดร.ชิโนโฮซินา ในโลกนี้ไม่มีใครหลอกใครหรอกนอกจากเราจะหลอกตัวเราเอง และจะต้องหลอกไปตลอดชาติ หน่องมาแรงออนทัวร์ประเทศลาวบอกแล้วว่าของผมอะ ปลุกเสกหน้ากากผมปลุกเสกปลุกเสกแล้วจริงๆเห็นไหมล่ะครับ ดังกระฉ่อนตอนนี้แฟนคลับชื่นชอบชื่นชมโชว์มีติ๊บบอกแล้วว่าของผมปลุกเสกปลุกเสกแล้ว
ว้าวว้าว illusion ใหม่สุดของประเทศไทย ถามกันจังน้าหลิบเอามาจากไหนคนนี้เลยเน่งฟรีแมนเป็นคนออเดอร์ให้น้าหลิบจากต่างประเทศสนใจสั่งซื้อสินค้าได้เน่งฟรีแมนรับประกันคุณภาพ
ข่าวด่วนจากปอคัสโนวาว้ายหมูเชื่องน้าหลิบน้าหลิบการที่ผมลงมาหาดใหญ่นี่เพราะผมมาดูหมูเชื่อง หมูเชื่องว้าย เอามาหาดใหญ่แล้วก็เลยไปแม่คลี่ไปเที่ยวบ้านตองว้า โอ้ ร้อยไปกินแกงไตปลาฟิลิป ร้อยกาดนี่ แต่ตองก็พาไปเที่ยวน้ำตกแล้วน้ำตกที่ลาดไอ้ยา จัดช่วยนี่ พอตองเป็นคนพบนี่น้ำตกนี่ เพิ่งพบไม่นี่น่าโจมายากลลาวโดนาลิบเราไอ้ยากินข้าวบนโกดอินไอ้ยา แกงไตปลาฟิลิปเลยนี่จีก็ตั้งเจอกันร้อยขาดนี่เดี๋ยวไตปลานะเขาเอามาจากปลาบนนี้นี่ ไอ้ยา
เปิดตัวแล้วเทพบุตร Leehun เปิดตัวผู้ช่วยสาวสวยขาวเนียนแบบนี้น้าหลิบไม่รู้จะพูดว่ายังไง ต้องแบบนี้เลย
ยำมัมเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจะมัมเท่า หยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา อกตันเต่งตึงเอวเว้า จะมัมไม่เบาละน้องเข้าตำรา ยำมัมเสียจริงนะน้องพี่เชฟดีละโซพี่เข้าท่า อวพันผ่องพันงามตาหน้าผากน้องโหนกนูนเต็มหน้า
อ่ะนอกนูนได้นอกนูนไปเนียนได้เนียนไปน้าหลิบครับ ดีใจ ดีใจจังผมเจอคนตัวดำกว่าผม เจอคนตัวดำกว่ากูแล้วดีใจจริงๆน้าหลิบ ขำจริงน้าหลิบ ผมขำไอ้จิมมี่มันบ้าเจอคนตัวดำกว่ามันมันยังหัวเราะ
อดีตของโรเร็กซ์คือลักเล่สิงคานเทคนักชกชื่อดังของหาดใหญ่ สุดยอดฝีมือมวยในยุคนั้นส่วนรางวัลนั้นเหรอครับเพียบ เพียบน้าหลิบจัดให้ จัดได้ชกครับ นักชกใหม่ล่าสุดฮ่าฮ่า
น้องหมวยเองค่ะ น้องหมวยฝ่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนฟิลิปค่ะลุงโรเล็ก ชกกันลุงโรเล็กต้องมัดมือทั้งสองข้างนะคะ ได้เลยน้องเอ้ย ลุงจอบปันนี้
ดังสุดๆดังสุดๆโรบินมือมายาณเดชน์ยาย่า ยังยอมเป็นศิษย์โอ้โหแฟชั่นล้ำหน้า สไตล์แปลกไม่ซ้ำใคร อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อจอมเพี้ยนจากอีสานโคจรพบกับเจเจจักกลิ้งตามด้วย Leehun และเทพบุตรลึกลับนีโอจัดหนักจัดเต็มปุ๊พุธที่ 5 กันยายน 55 ห้ามพลาด
มายาซุบซิบต้องขอกราบลาไปด้วยความสวยงามของจีน่ามายากลสาวสวยที่สุดของจังหวัดสงขลาในยุคปัจจุบัน การันตีเลยนะครับ ลูกสาวคนสวยของโรเล็ก แต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแต่งใจด้วยความดี จีน่า ขอฝากคำคมนี้ไว้ครับสวัสดีครับจากผมนลิต